อยากได้ก็ไปสวนครัว กินอะไรก็ไม่ต้องกลัว กินอะไรก็ไม่ต้องกลัว
เมนู ยากิโซบะดาวดอยจ้ะ ลองมือทำเส้นเลยโดยโดยใช้แป้งหมี่แป้งสาลีเนี่ยนะคะมานวดตามสไตล์ที่ป้านางเคยทำก็ออกมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแห้งๆนะคะแล้วตอนนี้ป้านางก็ตั้งน้ำเพื่อที่จะลวกเส้นที่ป้านางทำเองก็เส้นที่ทำก็ไม่มีอะไรมากพอดีข้าวต้ม น้ำข้าวโพดก็เอาสีเหลืองของข้าวโพดนั่นแหละค่ะ มาเป็นสีของยากิโซบะซึ่งจริงๆเส้นยากิโซบะเขาจะอ่อนๆเขาจะไม่เข้มนะคะเป็นเหลืองอ่อนๆก็พอดีเลยเอามานวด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 ใส่แล้วก็ ป้านางก็นวดนวดนวดคือ เทคนิคอยู่ที่การนวดยิ่งนวดนานเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีความเหนียวพอนวดเสร็จเรียบร้อยก็มามาเอาที่คลึงก็คลึงคลึงคลึงแบ่งเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมีความเหนียวนะคะแล้วยิ่งยิ่งนวดนานเนี่ยก็ก็ยิ่งเหนียวนะคะแล้วก็มาถึงคลึงก็เอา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 แป้งสาลีเนี่ยเป็นตัวที่ทำไม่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 เกาะติดนะคะทีนี้ถึงขั้นตอนการลวกก็ไม่มีอะไรมากค่ะจับใส่ลงไป นะคะความยาวก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะเราทำเองมันก็มันไม่ใช่เครื่องจักรนะคะมือคนมันก็อาจจะยาวบ้างสั้นบ้างแต่ไม่มีปัญหาค่ะ นะคะมันก็ปลอดภัยดีตรงที่เราเราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมาย จริงๆถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาก็มีตองคอตะเกียบตะเกิบอะไรตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเหมือนของเขาอะค่ะอะไรก็ได้ที่มันสะดวกง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องอะไรมากเนี่ยใช้ได้หมดค่ะ อยู่ที่การวางใจ เวลาทำอาหารเราก็วางใจสำคัญว่าเราต้องการสาระอะไรล่ะเราต้องการสาระว่าเราจะทำเส้นยากิโซบะเพื่อจะให้ผู้อื่นได้ทาน นะคะแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นนะคะ เพื่อเส้นมันจะได้เหนียวไม่ติดกันแล้วก็เขาจะเขาจะเขาจะนุ่มนะคะเนี่ยเห็นไหมฮะเส้นแป๊บเดียวเราก็ได้แล้วปกติห่อนึงเขาขายหลายตังค์นะร้อยกว่าบาทแม่ นี่เป็นประเภทนี้ยี่ห้อ สำหรับทั่วไปของยากิโซบะที่โน่นเนี่ยเขาก็ใช้พวกมันฝรั่งหัวหอมใหญ่มะเขือเทศนะคะแล้วก็อาจจะมี พวกพวก สาหร่ายญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะแล้วก็มีถั่วถั่ว ถั่วลันเตาเม็ดนะคะใส่บางทีก็มีเห็ดหอมอันนั้นก็คือของเขาแต่ เริ่มต้นด้วยใส่น้ำมันงาเล็กน้อยนะคะน้ำมันงาร้อนใส่เยอะไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็คือใช้แทนหอมใหญ่เพราะว่าหอมใหญ่หมดคือเรา apply เอาพอหมดก็เราก็ใช้หอมธรรมดาหอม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 แดงแทนนะคะส่วนอันนี้ก็คือมะละกอเพื่อที่ทำทำเนื้อมันแค่นั้นเองค่ะก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นเป็นมะเขือยาว
อันนี้เป็นมะเขือที่เรา ที่เราปลูกเอง
ที่เราปลูกเองค่ะกะหล่ำปีอยู่แล้วก็มาใส่นะนี่นี่
กะหล่ำปลีลวกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะที่เขาลวกแล้วนะคะนี่ก็พอดีเขาต้มข้าวโพดอยู่เพราะนั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาต้มก็เอาข้าวโพดมาหั่น อันนี้พอดีมีอยู่แล้วก็ใส่เข้าไปด้วย จะอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้นะแต่ว่าพยายามจะปรุงแบบรสชาติไม่ให้เข้มข้นเพื่อว่าเพื่อว่าจะได้ประโยชน์นะ ที่ร้านเขาทำเข้มข้นอยู่แล้ว อันนี้เราจะได้ใช้ ใช้วัตถุดิบของเราด้วย อย่างเราทำเองเนี่ยเรามั่นใจว่าเราทำแบบไม่มีสารพิษให้ทาน มีดาวดอยมีผักผักที่เรามีเนี่ยค่ะผักสลัดที่เราปลูกเองทุกอย่างเนี่ยนี่เป็นเป็นไร้สารพิษหมดเลยค่ะ ของเราเนี่ยเป็นยากิโซบะดาวดอยก็คือป้านั้นก็เอาดาวดอย <laughs> มาผสมด้วยนะคะ เมนู ยากิโซบะดาวดอย